ค่ะวันนี้ดูพริกขี้หนูสวนเนาะ ย้ายต้นกล้า ย้ายต้นกล้าวันนี้ค่อนข้างจะไซส์ ไม่ค่อยเหมือนกันอะไซส์โตก็โตเล็กก็เล็ก เดี๋ยวจะดึง อันนี้ก่อนเอามาก่อน อันโตๆก่อน อันเล็กๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ปีที่แล้วพริกหนูสวนน้ำท่วม ปีนี้นัดล้างตา พอออกมาเร็วนิดนึง ถ้าเพาะช้าพอดีเมล็ดพันธุ์ได้จาก เนี่ย ซองนี้ มันจะช้าก็เลยเพาะออกมาก่อน ต้นกล้าโอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวพอย้ายพริกขี้หนูสวนเสร็จก็จะย้ายพริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกจินดาแดงประมาณนี้ ซุปเปอร์ฮอตย้ายไป สองวันก่อนแล้วก็เมื่อวานนี้หมดแล้ว งอกออกมาก็ก็พอได้ เนี่ย ถาดนี้ ส่วนถาดนี้กระถางนี้ก็โอเค อุณหภูมิวันนี้หนาวนะ ช่วงเช้านี้ ลบสาม ตอนนี้ครึ้ม สิบองศา เดี๋ยวเอาต้นโตๆต้นเล็กๆเอาไว้ก่อนเนาะ จะใส่หลุมละหนึ่งต้นกล้า อันนี้พริก ขี้หนูสวนถ้าเทียบกับพริกหอมหอมสุพรรณเนาะ โซนแม่บ้านเขายังเขายังชินกับพริกขี้หนูสวน เขายังไม่ชินกับพริกขี้หนูหอมเมืองสุพรรณ ถ้าเปรียบเทียบนะ ปีที่แล้วก็ไม่มีพริกขี้หนูสวนก็ ให้น้องแม่บ้านลองไปชิมรสชาติพริกหอมสุพรรณ หอมสุพรรณจะปลูกประมาณยี่สิบกว่าต้นเนาะ ได้ประมาณไม่กี่โลหรอก เขาก็เอาคนละครึ่งโลน้องแม่บ้าน ครึ่งโลมั่งอะไรอย่างเงี้ยอยากกินพริกเล็กๆเนาะ แต่พริกขี้หนูสวนไม่มี ก็จะเอาลงประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวให้น้ำ ต้องต้องเอามาอย่างเงี้ย ต้องเกลี่ยดิน ช่วย เสียเวลานิดนึงแต่ถ้าดินราคาแบบมีคุณภาพเนี่ยก็พอเราพอเราให้น้ำปุ๊บดินมันจะมากบมันจะมารัดตรงต้นกล้าเลย โอเค จังหวะที่ให้น้ำน่ะ พอดีต้นกล้ามันมันสูงเนาะ มันก็จะนอนลงแบบนี้ นอนลง ก็อาจจะช่วยนิดนึง วันสองวัน มันก็จะดีดตัวเนาะ ถ้ามันไม่ดีดตัว ดินมันกบหรือเศษไม้เนี่ย มันไปกบตรงนี้ มันเอียง แล้วก็ช่วยอย่างเงี้ย อันนี้ดินราคาถูกนิดนึง ประหยัด แต่ว่างาม ใช้เวลานิดนึงงาม ไม่มีปัญหา บางทีดินแพง ก็จะมาใช้เกี่ยวกับเพาะต้นกล้าให้งอกดี ถ้าต้นกล้าเราก็ไปเน้นใส่ปุ๋ยขี้วัวเพิ่มก็ได้ ไม่มีปัญหาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปไว้ในอุโมงค์ กลางคืนก็ไว้อุโมงค์ ห่มพลาสติกห่มผ้าเหมือนเดิม จะไปเปิดอีกที่โน่นน่ะ ปลายเดือนเมษาประมาณนี้ ถ้าอากาศมันร้อนเร็วก็กลางเดือนเมษาประมาณนี้ ญี่ปุ่นมันยังมันยังหนาวอยู่นะ ช่วงเดือนเมษานะ ดินตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีก็เอาดินมากบตรงนี้ เพราะว่ามันต่ำ ต้นกล้ามันไม่เสมอดูแล้วมันมันจะจม ก็ช่วย เช็คดูอยู่ ทุกทุกกระบอกแหละนี่ห้าสิบประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะย้ายให้หมดเลย พริกขี้หนูสวนวันนี้ หลุมนี้ไม่สวยก็เติมค่ะวันนี้ดูต้นกล้าพริกชีฟ้าพันธุ์นี้เนาะ เป็นพันธุ์เม็ดโตนะ เคยปลูกสี่ปีก่อน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ปลูก อยากจะได้เอามาทำพริกแห้ง แล้วก็เอาพริกแห้งมาทำพวกเครื่องแกงอันนี้ เครื่องแกงพวกไอ้อะไรนะ ขนมจีนน้ำยา เดี๋ยวให้ดูต้นกล้าเนาะ ต้นกล้าวันนี้ ค่อนข้างจะโอเคนะ แข็งแรงพอๆกับอ่าต้นกล้าของพริกซุปเปอร์ฮอตส่วนพริกขี้หนูสวนรู้สึกว่าต้นกล้า เป็นบางต้นกล้าโอเค บางต้นกล้าไม่โอเค อันนี้ค่อนข้างจะใช้ได้อะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เนี่ย สวย เดี๋ยวปีนี้ก็จะลองปลูกเยอะมานิดนึง ไม่รู้ว่าจะ work ปะ แต่ก่อนเคยปลูกแล้วทีนี้มันมีคล้ายๆแมงอะไร คล้ายๆแมงแคงบ้านเรานะ แต่เป็นต้นเอ่อแต่เป็นตัวสีดำ สีดำ เรามาเจาะ เจาะเม็ดพริก ทำลายเม็ดพริก ทำให้เม็ดพริกมันเน่า ก็เลยแบบมีปัญหาก็เลยเลิกปลูกไปสักพัก ทีนี้กลับมาปลูกใหม่ ต้นกล้าสวย ถาดนี้จะใส่หลุมละหนึ่งต้นกล้า อีกถาดจะใส่สอง แล้วเปรียบเทียบดูว่าต้นกล้ามัน มันจะแบบ มันจะเบียดพื้นที่ไหมพูดง่ายๆครับวันนี้ได้พริกขี้หนูสวน หกถาดเนาะหกถาดเล็ก สี่ถาดใหญ่ก็ประมาณสองร้อยกล่อง สองร้อยกล่องประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ถือว่าโอเคนะ เอาแปะดินใส่ดินไว้ก่อน ชุดที่มองว่าจะโอเคก็น่าจะประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบต้นกล้าเนี่ยแหละ ส่วนพริกชี้ฟ้าก็ประมาณ อันนี้ห้าสิบห้าสิบเนาะ อันนี้ก็ห้าสิบ ก็ประมาณเท่าไหร่ละร้อยห้าสิบกว่า แล้วก็ ห้าสิบหกเนาะห้าสิบหกตรงนี้หก แล้วก็ ร้อยหกสิบกว่าประมาณนี้วันนี้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วสี่โมงเย็นละ เดี๋ยวปิดเฮาส์อากาศหนาวแล้ว